แนวแก้ร้อนพี่น้อง เบิ่ง มาเบิ่งข้อยก้อยบักนาว ใส่น้ำตาล พริกป่น ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย เกลือ ข้าวคั่วค่ะ ย้านบ่เผ็ด รสดีจ้า รสดีน้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้เราก็สิปิดฝาเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งว่ามันสิเป็นตาแซ่บบ่ นี่ เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปาก มาเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อ แนวแก้ร้อน อือ พกไปนำไปไสก็พกไปนำ แดดร้อนร้อนก็สิเอาไปนำ อื้อ อือ ตั้งใจยำโลด อืม แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง